สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการล้าง และก็อาบน้ำให้น้องหมา การล้างที่อยู่ของน้องหมานะคะกรงหมาแล้วก็ เราจะใช้ผลิตภัณฑ์สองตัว ตัวแรกก็คือตัว ที่ล้าง ที่นอนของน้องเพื่อไม่ให้มีกลิ่น เหม็นอับหรือกลิ่นอุจจาระ ทั้งหมดก็คือกลิ่นตัวนี้จะหมดไปถ้าใช้ตัวนี้นะคะคือตัวหมัก ส่วนตัวนี้เราจะมาอาบ น้ำให้น้องหมาใช้หลังจากที่อาบน้ำเสร็จ เราก็ใช้ตัวนี้ฉีดให้น้องหมาเพื่อป้องกันเห็บ แล้วก็กลิ่นตัว ปะ
สองตัวต่างกันยังไงครับ
สองตัวก็คือตรงนี้ใช้กับผิวได้เพราะว่าเรากลั่นมาสองรอบ แต่ตัวนี้เนี่ย ก็คือตัวนี้มันจะออกสีดำ ถ้าไปใช้กับน้องหมามันจะผิวเขาจะไม่สวย
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผลิตมาจากอะไรครับ
น้ำส้มควันไม้นะคะ ไปเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็จะเตรียมตัวล้าง กรงแล้วนะคะ
อันนี้เป็นเป็นเป็นสุนัขพันธุ์อะไรครับ
เกรดเดนค่ะ
เป็นเกรดเดนนะครับตัวนี้คือแม่เขา
เกรดเดน ตัวแม่ของเขาตัวนี้ค่ะเราไปล้าง คอกน้องหมากัน ดับกลิ่น
ดูอุจจาระเขาสิคะเต็มเลย อย่าเพิ่งออกมาลูกอย่าเพิ่งออกมา เราก็เอาอุจจาระเขาออกก่อนนะคะ น้ำฉีดเลย
อันนี้เป็นบรรยากาศในคอกนะครับ มีทั้งหมดกี่ตัวครับ
แปดตัวค่ะ
จำหน่ายออกไปหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วค่ะ
อ๋อ
จองหมดแล้ว
นี้เราจะมาผสมแล้วนะคะผสมน้ำส้มควันไม้เข้าไป เพื่อดับกลิ่น
ก็จะเป็น ถัง
ขวดบิทาเก้นหนึ่ง
ขวดบิเตเก้นนะครับ
ต่อน้ำสิบห้าลิตร
ขวดสิบบาทใช่ไหม
ค่ะ เอาใส่หนึ่งหรือสองอันก็ได้นะคะ
ถ้าต้องการความเข้มข้นสักสอง
อ่าต้องการความเข้มข้นอ่าใส่สองค่ะ
เขาเขาเขาเป็นอันตรายต่อสัตว์ไหมครับ
ไม่ค่ะบำรุง
เพราะว่าผลิตจาก การเผาถ่านนะครับ
น้ำส้มใช่
ผลิตจากธรรมชาติ ทำให้ไม่เป็นโทษต่อคนและสัตว์นะครับ
แล้วก็ผสมเลย
เข้าไปเลยนะคะล้างเลยค่ะ ล้างเป็นน้ำสุดท้ายเลยนะคะ ราดเข้าไปเลย
ราดเสร็จแล้วเราเราไม่ต้องล้างน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะราดเสร็จแล้วเราก็แค่เกลี่ยน้ำออกให้มันแห้งให้พื้นแห้งน้องหมาจะได้นอนได้
กลิ่นกลิ่นเขาจะเหมือนควันไม้อะนะครับ มันจะช่วยกลบ ดับกลิ่น
น้ำมันก็จะใสอยู่แล้วนะคะ
ดับกลิ่นของพวกปัสสาวะอุจจาระของของน้องหมาเรานะครับ
แล้วก็ตรงน้ำที่ลงไปก็จะไม่เห็นนะคะ
ไปแล้วก็ ดันน้ำออกแล้วก็ใช้ไม้ถูถูเลย
ถูให้แห้งนะ
เพื่อให้ใช่ถูแห้งแล้วก็ปูผ้าน้องก็นอนได้แล้วค่ะกลิ่นก็จะหายเลยนะคะกลิ่นจะไม่มี
อืมรู้สึกได้ว่ากลิ่นหายทันทีเลยนะ หลังจากที่ทำความสะอาดแล้ว
ดูฉีกแล้ว
ก็ปูผ้าดูเขามีความสุขนะ แล้วก็กลิ่นกลิ่นจะหายไปทันทีเลย
หายทันที
ต่อไปเราก็จะอาบเป็นขั้นตอนการอาบน้ำให้น้องหมา อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมีน้ำส้มควันไม้ ใช้แบบกลั่นนะคะ แล้วก็ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร เราจะใช้ทั้งหมด สามฝา แล้วผสมน้ำให้เต็มขวดนี้นะคะ ผสม สามหรือสี่ฝาก็ได้นะคะ อ่า ผสมเข้าไปได้เท่านี้นะคะ เติมน้ำไปเลย หลายครั้งนะคะไม่ใช่ใช้ครั้งเดียวนะ ต้องใส่ฟอกกี้นะคะ อันนี้เราใส่ให้เต็มแล้ว ผสมต่อไปแล้วก็อาบน้ำแล้วนะคะ อาบน้ำให้น้องหมาก่อนนะคะ
ใช้แชมพูอะไรครับ
เออก็แชมพูน้องหมาทั่วๆไปนี่แหละค่ะ เลย อาบ
รู้สึกว่าพ่อกับแม่เขาจะหวงนะ
น้องหมา หวงมาก ทำเป็นมาหวงค่ะ หนาวหนาวหนาว
จะได้หล่อๆหล่อหรือสวยตัวนี้
หล่อหรือสวย อ๋อสวยค่ะ
สวย
ตัวนี้สวย เออนางงามจักรยาน สัตว์เลย อ่ะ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 มอมมอมเริ่มเริ่มเริ่มสวยแล้วนะเนี่ย มันก็จะไล่เห็บด้วยนะคะ ก็คือ
ไล่หมัดด้วยนะ
ทุกอย่าง ค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ฉีดเลยนะคะ ฉีดให้น้องหมาเลย
มีข้อควรระวังอะไรไหมครับ โดนหน้าเขาได้ไหม
เอ่อ นิดเดียวคือตา เขาจะแสบ มีอาการแสบแต่ไม่อันตราย
เพราะเพราะน้ำส้มควันไม้จะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะครับ
แสบ ขาตามง่ามมือ
คุณสมบัติอย่างหนึ่งของน้ำส้มควันไม้ก็คือการกำจัดเชื้อแบคทีเรีย
กลิ่นเขาจะหอมนะคะ
ทำให้ผิวหนังเขาสะอาดและกลิ่นจะลดน้อยมากเลย
สังเกตดูเขาอาบน้ำเขาเจอน้ำทุกวันเนี่ย เขาไม่เป็นผื่นเป็นอะไรเลย ไม่ต้องมาหวงหรอก นั่นนะ
<laughs>
แม่หวงแม่หวง
แม่หัวมาดูใกล้ๆหน่อย
อ่า
ดูใกล้ๆหน่อย
อ่า หนูสะอาดแล้วค่ะ
<laughs>
หนูสะอาดกว่าเดิมแล้วนะคะ
หอมด้วยนะ กลิ่นหอมด้วย
อืม อืม กลิ่นหอมค่ะ อืม หอมจริงๆ อืม กลิ่นไม่มีสาบเลย ใช้ได้ผลดีจริงๆค่ะ